พอดีว่ามีคนทักเข้ามาถามว่า วิธีการจัดการหน้าต่าง IE โยวกัง วิธีเก่าใช้ไม่ได้แล้ว แต่ว่าผมก็ลองดูแล้วก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ ก็ไม่รู้ว่าวิธีเก่าเขานี่เก่าขนาดไหน ก่อนอื่น ต้องมีโปรแกรมซะก่อน ก็หาเครื่องมือในเว็บที่เดิม thaidevgame.com ถ้าเข้ามาไม่เจอก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่าใกล้จะหมดสัญญาแล้ว ผมก็คิดว่าอาจจะไม่ต่อ เพราะว่าต่อไปก็มีคนเข้ามาถามใน Facebook เหมือนเดิม ก็ไม่รู้จะมีเว็บบอร์ดไว้ทำไม
เตรียมคำตอบเอาไว้ พ่อแม่เลนอยู่ไหน
เข้าเว็บมาแล้วก็สมัครสมาชิกให้เรียบร้อย ล็อกอินให้เรียบร้อย เพราะว่าถ้าไม่ล็อกอินไม่เป็นสมาชิกนี่ อาจจะมองไม่เห็นลิงก์ หรืออาจจะมองไม่เห็นกระทู้หรือคลิปสาธิตต่างๆ เข้ามาที่กระทู้วิธีจัดการกับหน้าต่าง IE คลิกที่ลิงก์เพื่อดาวน์โหลด อันนี้เคยดาวน์โหลดไว้แล้ว จะดาวน์โหลดทับไหม แนะนำให้โหลดมาไว้ที่เดสก์ท็อปเพื่อที่จะหาง่ายใช้งานง่าย เสร็จแล้วค่อยลบทิ้งก็ได้ ถ้าโหลดไปไว้ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนี่ ส่วนใหญ่ก็จะกองไว้อยู่นั่นเป็นขยะรกเครื่องเปล่าๆ
จากเริ่มถึงนี้ยิ่งนานเหนี่ยวไกปืนเหยียบศพข้างไปคว้าเอาเงิน ข้ามความจนที่ใจ ปากกัดตีนถีบเรื่อยมาตีรันฟันแทงแกร่งกล้า
ได้แล้วก็แตกไฟล์ จะแตกไฟล์นี้ก็ต้องมีโปรแกรม WinRAR ก่อน ซึ่งทุกเครื่องก็น่าจะมีอยู่แล้ว ติดตั้งเหมือนโปรแกรมทั่วไป อันนี้ในเครื่องมีโปรแกรมอยู่แล้วนะครับ ถ้าเครื่องไหนไม่มีก็ไอตัวด้านบนนี่จะเป็นไทพิคอนนะครับ คลิกไปเลย จะ restart ไหม ตอบ no ครับ ไม่มีประโยชน์ที่จะรี เสร็จแล้วก็ต้องแก้ I เข้าไปในโฟลเดอร์ที่เราติดตั้งไว้ จะรู้ได้ไงว่าติดตั้งไว้ที่ไหนก็มาดูที่ shortcut คลิกขวา เลือก Open File Location นะครับ ถ้าไม่มีก็ให้มา Property แล้วก็ Open File Location เข้าไปในโฟลเดอร์ crack ลากไฟล์ crack นี้ลงมาใส่โฟลเดอร์โปรแกรม เรียบร้อย เท่านี้ก็ใช้งานได้ ไปที่Yulgang นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวทดสอบก่อน ตัวนี้ยังไม่ได้แก้ ถ้าไม่ได้แก้จะเป็นแบบนี้นะครับ เปิดขึ้นมา ปิดลงไปจะมี IE เด้งขึ้นมาแบบนี้ ตอนนี้เราก็ต้องแก้ เปิดโฟลเดอร์เกมจะรู้ได้ยังไงว่าโฟลเดอร์เกมอยู่ตรงไหน ก็เหมือนกัน คลิกขวา คลิกขวาอีกรอบ Property Open File Location เข้าไปที่โฟลเดอร์ Client หาไฟล์ ygonline.exe บางคนอาจจะไม่โชว์นามสกุล อยากให้มันโชว์ก็กด Alternate มาที่ Tool Folder Option View ตรงนี้นะครับ Show Hidden File Folder and Driver โอเค ตรงนี้คัดลอกไว้ก่อนนะครับ กด Ctrl C Ctrl V เปลี่ยนชื่อเป็น Original ให้รู้ว่าเป็นไฟล์ต้นฉบับ ทีนี้มาแก้ไฟล์ คลิกขวาที่ไฟล์ ygonline.exe เลือก Hex Edit with Hexa Workshop V6.6 มาที่ปุ่มไฟล์ ตรง type นี้เลือกเป็น text string value ก็พิมพ์ไป IE X P แค่นี้ก็น่าจะขึ้นแล้ว คลิกโอเค นี่นะครับ IE Explorer .exe นะครับ เลือกแค่ 2 ตัวหลังนะครับ ตัว R กับตัว E คลิกขวา แล้วก็ fill 0 โอเค ก็จะเป็นจุดๆ แดงๆ แบบนี้ ก็ทำการเซฟ จะ backup ไฟล์ไหม กด no ก็ได้ หรือกด yes ก็ได้ เพราะยังไงเราก็ backup ไว้เรียบร้อยแล้ว เมื่อสักครู่นี้ก็กด no แล้วกัน เรียบร้อยแล้ว จะเป็นสีดำแบบนี้แสดงว่าเซฟแล้ว แต่ว่าบางเครื่องเซฟไม่ได้เพราะอะไร เพราะการตั้งค่า permission ของ Drive C นะครับ ของ Windows 7 จะมีการป้องกันไม่ให้แก้ไขไฟล์ วิธีแก้ก็คือ ก็ลากไอตัว YG Online นี่ออกมาวางไว้ที่ Desktop ก่อน แล้วก็แก้เสร็จแล้วก็ลากกลับไปที่เก่าของมันนะครับ โอเค ตอนนี้เราแก้แล้ว ปิดให้หมด ลองเปิดใหม่สิ ลองปิดสิ ไม่เด้งแล้วนะครับ แปลว่ายังใช้ได้นะครับ คนที่บอกว่าใช้ไม่ได้แปลว่ามั่วนะครับ บางคนอาจจะไปดาวน์โหลดของคนอื่นมา หรืออาจจะมีคนอื่นที่ไปทำแจกนะครับ ก็ต้องใช้วิจารณญาณ ใช้จักรยานปั่นไปชมกัน โดนแฮ็กมาผมไม่รับผิดชอบนะครับ แนะนำให้ทำกันเองใช้กันเองมันก็ไม่ได้ยากเกินไป วิธีก็สอนให้หมดแล้ว บางคนเอาไปทำแล้วใส่ password ไว้ด้วย ข้างในมีอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะใส่ไว้ทำไม password ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน บางคนก็เอาไปลบเครดิตออก ก็ไม่รู้จะลบไปเพื่ออะไรสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วมั้งสำหรับเว็บบอร์ดอาจจะปิด อาจจะไปสร้างไว้ที่บอร์ดฟรี หรืออาจจะทำบล็อก หรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้ เพราะว่าทุกวันนี้คนก็ไม่ค่อยสนใจ ทักไปถามในเฟซตลอด ไม่รู้ถามทำไม ก็บอกหลายครั้งแล้วว่า ถามมาอาจจะไม่ตอบในเฟซ ในเฟซเอาไว้คุยเรื่องทั่วไป เกี่ยวกับเรื่องไอทีเรื่องเกมอะไรพวกนี้ ให้ถามในบอร์ด แต่ก็ไม่มีใครถาม ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ไม่เคยหันเหไปไหน
เช่ามานี่ก็เสียเงินนะครับ ไม่ใช่ฟรีนะ
ไปไหนก็
อุตส่าห์ทำให้แล้ว
อยู่ตรงนั้นมานาน อยู่ในความรู้สึก
พูดถึงเรื่องไฟล์ Critical ด้วย เมื่อวานนี้ก็มีการอัปเดตใหม่ ก็มีหลายคนที่ทักเข้ามาถามว่าทำไมลงไฟล์แก้ Critical แล้วทำไมเป็นภาษาต่างดาว หรือเป็นภาษาอังกฤษ หรือเป็นภาษาที่อ่านไม่ออก ก็บอกได้เลยว่าท่านลงไฟล์เก่าเกินไปนะครับ ต้องลงไฟล์ล่าสุดเท่านั้น ก็ต้องอัพ ก็ต้องมาโหลดในเว็บเท่านั้น เว็บของผู้พัฒนานะครับ ของคนอื่นผมไม่รับประกันนะครับ ว่าเขาจะเอาไปทำอะไรมั่ง เว็บผมแจกฟรีทุกอย่าง ไม่มีการคิดเงินใดๆทั้งสิ้น
ไม่มีเธอกลับมา
ซึ่งถ้าผมอัปเดตแล้วผมก็จะลบตัวเก่าทิ้งแน่นอน ตัวล่าสุดก็ดูได้นะครับ วันที่ 26 เดือน 5 ปี 14
มีแต่ความตายเท่านั้น ที่จะพรากเราไปจากกันได้ วันนี้คนที่เรารักมาจากเราไป ความตายพรากเธอไปไหนใครเราจะรู้ เธอคงจะเหงาแคว้งคว้างคงเศร้า